ก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆครับ วันนี้เราก็ใส่ปุ๋ยเที่ยวสองนะครับ หลังจากหว่านข้าวได้ สามสิบสองวันครับ เราก็ใส่ปุ๋ยเที่ยวสองเลยครับ ก็ใส่เท่าเดิมครับ ไร่ละสามสิบโลครับ ก็ สูตรเดิมครับ สิบแปดสี่ห้าครับ แต่ข้าวก็ยัง สีใบคาอยู่ครับแต่ได้กินปุ๋ยเท่านี้ครับ แน่นตึกไปหมดแล้วครับไม่รู้ว่าข้าวหรือหญ้าแล้วครับ วันนี้ทีมงานของเราก็มา เก้าคนครับ ข้าวแล้วก็ ตากเทือกไว้หนึ่งอาทิตย์ครับ ตากนานก็ไม่ได้ครับตากนาน หนูแทะอีกครับ หนูลงมากัดเป็นหย่อมๆก็ใส่น้ำเลยครับ หนูจะได้ไม่ลงครับ พอตากเทือกแห้งข้าวก็แตกกอครับ แตกกอเร็วครับแน่นหมดแล้วครับ ถ้าไม่ขายน้ำข้าวก็ไม่ค่อยแตกกอครับ สมัยเก่านี่ที่ไหนลุ่มข้าวจะดีครับ รวงใหญ่ แต่สมัยนี้ที่ลุ่มน้ำเยอะกลับไม่ค่อยดีครับที่ดอนๆเปียกๆแฉะๆกลับดีครับ ก็น่าจะเป็นที่สายพันธุ์ข้าวครับ ไม่ชอบน้ำลึกครับ ที่ดอนก็กลับเป็นที่ทำ ข้าวได้ดีครับ แต่หญ้าเราก็ขึ้นเหมือนกันครับ ไม่หมดครับฉีดยังไงก็ไม่หมดครับคอมมิวนิสต์เนี่ย ทำทีหน้าทีหน้าก็หลงเหลืออยู่ทุกปีครับ และเราก็ฉีดกันทุกปีครับ เป็นต้นทุนอีกอย่างหนึ่งสำหรับฉีดหญ้าคอมมิวนิสต์ครับ ทำยังไงก็ไม่สูญพันธุ์ครับ เราก็ทำไหมครับไม่ตายก็ปล่อยแล้วครับ ก็เดี๋ยวหน้าต่อไปก็แก้ตัวใหม่ครับชีวิตชาวนาก็มีเท่านี้ครับ ครับก็ขอขอบคุณครับที่ติดตามชมคลิปของผม เรื่อยๆมาครับ ขอบคุณครับ